สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีที่ว่านะครับ power set ของ A intersect B นะครับเท่ากับ power set ของ A intersection power set ของ B นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูนิยามของ power set ก่อนนะครับ นิยามนะครับ power set ของ A นะครับก็คือเซตของ x นะครับโดยที่ x เป็น subset ของ A นะครับและและเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการพิสูจน์วันนี้ก็คือเซตของ A เท่ากับ B นะครับก็ต่อเมื่อทุก x x ที่อยู่ใน A ก็ต่อเมื่อ x อยู่ใน B นะครับนั่นคือการที่ผมจะแสดงข้อความนี้ใช่ไหมผมก็จะแสดงข้อความนี้แทน ผมก็จะได้ข้อความนี้โอเคนะครับโอเคครับการพิสูจน์นะครับก็คือผมจะให้นะครับให้ x อยู่ใน power set ของ A intersection power set ของ B นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องไม่ใช่เซตว่างใช่ไหมครับเพราะอย่างน้อยมันก็ต้องมีเซตว่างอยู่ใน power set ของ A intersect power set ของ B อยู่แล้วต่อไปนะครับเรามาดูนิยามนะครับนิยามนะครับก็คือการที่ x อยู่ใน power set ของ A intersection power set ของ B นั่นคืออะไรครับก็ต่อเมื่อ x ก็ต้องอยู่ใน power set ของ A ใช่ไหมครับและและ x อยู่ใน power set ของ B ใช่ไหมครับก็คือนิยามของ intersection เองใช่ไหมครับต่อไปครับเรามาดูกันนะครับก็คือการที่ x นะครับอยู่ใน power set ของ A นะครับนั่นคืออะไรก็คือ x ก็ต้องเป็น subset ของ A ไงครับก็คือก็ต่อเมื่อ x เป็น subset ของ A นะครับและ x ก็ต้องเป็น subset ของ B นะครับก็คือนิยามของอะไรนิยามของ power set ต่อไปนะครับการที่การที่ x นะครับเป็น subset ของ A และ x เป็น subset ของ B ก็คืออะไรก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อ x นะครับเป็น subset ของ A intersection B นะครับก็คือนิยามของ intersect ใช่ไหมครับต่อไปครับการที่มันเป็น subset ของ A intersect B ก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อ x อยู่ใน power set ของ A intersection B นะครับก็คือนิยามของ power set เองเลยโอเคนะครับเรามาสังเกตกันนะครับต้นขบวนนะครับ x อยู่ใน power set ของ A intersection power set ของ B นะครับท้ายขบวนนะครับ x อยู่ใน power set ของ A intersect B นะครับดังนั้นอะไรครับดังนั้นนะครับดังนั้น power set ของ A นะครับ intersection power set ของ B นะครับก็ต้องเท่ากับ power set ของ A intersection power set ของ B นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ